สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หกร้อยสิบห้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตาโรยผงตะไบทอง มีโรยเส้นเกศาด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้ด้านหลังจะมีตาสัญลักษณ์ด้วยนะคะ แบบนี้เลย เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ สมเด็จมีหน้ามีตาโรยเส้นเกศานะคะ รายการที่แปดนะคะ สมเด็จเกศโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้จะมีโรยมวลสารนะคะ หลากสีเลย รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สมเด็จมีหน้ามีตา มีโรยเส้นเกศานะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ด้านหลังมีคำว่าเฮงด้วยนะคะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังจะมีตาสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคงนะคะ พระรอดนะคะ องค์นี้นะคะ องค์เล็กๆ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ สามสิบสามนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด อายุครบแปดรอบนะคะ รายการที่สามสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทีมงานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อโก้นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์นะคะ ปีสองห้าสามสี่นะคะ เป็นรุ่นพิเศษที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พุทธซ้อนอาจารย์ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นสถูปหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็น เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบสองหน้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ <coughs> รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดปี สองห้าสามเจ็ด นะคะ ที่ระลึกในการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้ด้านใต้ฐานมีต่อโค้ดนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ปีอาอายุ เก้าสิบเอ็ด นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคูณ ด้านหลังเป็นหลังแบบ มีตัวยันอักขระเขียนวัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังมีเหมือนตาแบบกดรอยประทับแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ องค์นี้นะคะ หน้าหนุ่มเลย เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ เมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ปี สองห้าสามหก นครราชสีมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ